ครูบุญสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูบุญมาในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณกับเส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นแบบให้เลือกกองไพ่ทั้งหมด2กองกองที่1ซ้ายมือค่ะกองที่2ขวามือเลือกกองไพ่นะคะที่รู้สึกดึงดูดใจที่สุดค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1ก่อนนะคะกองไพ่นี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะ บอกอะไรกับคุณกับเส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่คนกองที่1คนกองที่1สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณ ครูบุญจะเช็คพลังงานพวกคุณก่อนนะคะว่าใช่พลังงานพวกคุณหรือไม่นะคะคนกองที่1สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณในเส้นทางที่คุณเดินอยู่ ขอพลังงานตัวตนชาวคนกองที่1ค่ะ10ดาบคนกองที่1 9ไม้เลยมีปัญหาความรู้สึกแบบ หวาดระแวงนะคะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เด่นมากคุณเคยมีปัญหาเรื่องความเจ็บปวดเสียใจในอดีตทำให้คุณกลายเป็นคนที่ระแวงนะคะไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจใครเท่าไหร่แม้ว่าคุณจะเจอความรักแล้วแม้ว่าคุณจะมีความรักแล้วก็ตามนะคะพลังงานคนกองหนึ่งกำลังพิจารณาพินิจพิเคราะห์กับเส้นทางที่คุณกำลังจะไปกำลังพินิจพิเคราะห์พิจารณากับทางนี้ที่คุณกำลังจะเลือกเดินโดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตัวตนของคุณนะคะถ้าใช่มาฟังต่อนะคะ อยากจะติดต่อสื่อสารพูดคุยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ บางคนนะคะรอคอยการติดต่อการพูดคุยการสื่อสารการเจรจานะคะคนกองหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณคะกับเส้นทางนี้นะคะที่คุณกำลังจะ เดินนะคะหรือคุณกำลังเดินอยู่แล้วนะคะคนกองหนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณกับเส้นทางที่คุณเดินอยู่คนกองหนึ่ง ให้คุณใช้เซนส์สัญชาตญาณของตัวเองในการนำทางในครั้งนี้นะคะ เซนส์สัญชาตญาณจะนำพาคุณไปสู่เส้นทางที่ถูกต้อง คนกองหนึ่งโดดเด่นคุณอาจจะเป็นกลุ่มคนที่มีเซนส์อยู่แล้วนะคะ เป็นนักดูดวงทำนายชะตา เป็นพ่อหมอแม่หมอ เป็นสายปฏิบัติธรรมนะคะ เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณนะคะ เส้นทางนี้ที่คุณกำลังเดิน ใช้ความรักในการนำทางชีวิต ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ความรัก การงาน การเงิน ถ้าคุณเดินตามเส้นทาง โดยการใช้เซนส์นำทางชีวิต จะนำพาคุณนะคะ ไปสู่ ความประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน สองไม้ คนกองหนึ่งเป็นกลุ่มคนที่อาจจะมีภารกิจทางจิตวิญญาณนะคะ มีภารกิจที่จะต้องทำกับคนรัก มีภารกิจเกี่ยวกับความรักและคู่ครองนะคะ พลังงานชาวกองที่หนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณต้อง take action สามเหรียญ ถึงเวลาแล้วนะคะ ราชาไม้นี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณกับเส้นทางที่คุณกำลังเดิน ให้คุณ take action นะคะ สามเหรียญก็คือ การ พยายามมุ่งมั่น เอาจริงเอาจังกับเส้นทางนี้ บางคนกำลังจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง โดยเฉพาะเกี่ยวกับภารกิจทางจิตวิญญาณ ที่เกี่ยวกับโลกนะคะเนี่ยไพ่สองไม้ และภารกิจนี้คุณทำคนเดียวไม่ได้ จะต้องมีคนร่วมทีมนะคะ ไม่ว่าจะ สายเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดเป็นงานภารกิจทางจิตวิญญาณเนี่ย คุณก็ต้องมีเพื่อนร่วมทีม หรือมีครูมีครูบาอาจารย์นะคะ ที่นำทางคุณไป ชี้แนะแนวทางให้กับคุณนะคะสำหรับสามเหรียญนี้ ราชาไม้ก็คือคนที่มีความเป็นผู้นำ Take action ลุยนะคะ เส้นทางนี้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณเนี่ย อัศวินถ้วย ใช้ความรักนำทาง ใช้เซนส์สัญชาตญาณนำทาง โดยเฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้อง take action เนี่ยอัศวินดาบเป็นไพ่ take action หมดเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณเนี่ย แม้แต่ไพ่ The Moon ก็ออกมายืนยันนะคะว่าคุณคือกลุ่มคนที่มีเซนส์ และคุณอาจจะใช้ เหตุผลและตรรกะมากจนเกินไป ทำให้เซนส์สัญชาตญาณคุณไม่ทำงาน ห้าไม้คือลักษณะการทะเลาะขัดแย้งกับความคิดของตัวเอง กับเหตุและผลของตัวเอง เพราะใช้เหตุและผลนำหัวใจ ใช้เหตุและผลนำเซนส์สัญชาตญาณ ลองปล่อยวางเหตุและผลดู แล้วปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามเซนส์ภายในของคุณ Take action ตามเซนส์นะคะ บางคนค่อนข้างคิดมากอยู่นะคะ ในช่วงนี้มองไม่เห็นปลายทาง มองไม่เห็นว่า ทางที่คุณเดินเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกคุณว่า คุณจะรู้ว่าเส้นทางนี้มันใช่หรือไม่นะคะ ก็ต่อเมื่อ คุณกลับมาที่ตัวเอง เชื่อในเซนส์นะคะ ครูบุญก็ย้ำคำเดิมนะคะ หนักแน่นด้วยนะคะ เชื่อในเซนส์สัญชาตญาณ บางคนอาจจะถูกคนรอบข้างขัดแย้ง ความคิดเห็นไม่ตรงกัน เช่น เพื่อนสังคมครอบครัว ครูบุญจะอ่านกว้างๆนะคะ ครูบุญไม่ เจาะจงเลยว่า ทางที่พวกคุณจะเดินเนี่ย มันคืออะไรนะคะ พลังงานคุณมันค่อนข้างติดขัด แม้แต่การอ่านไพ่ครูบุญเนี่ย พลังงานยังไม่โฟเลยนะคะ พลังงานคุณค่อนข้างอึดอัดมาก ในตอนนี้ครูบุญรับได้นะคะ เพราะครูบุญเป็นคน รับพลังงานคนได้ง่ายนะคะ ดังนั้นเนี่ยครูบุญจึงจะไม่ค่อย ถ้าไม่จำเป็นนะคะ ครูบุญถึงจะไม่ได้ เปิดรับเท่าไหร่ เส้นทางนี้จะนำพามาซึ่งโอกาสดีๆในเรื่องของการเงิน ความมั่งคั่ง ความโชคดีมากๆนะคะ เส้นทางนี้ที่คุณจะเดินเนี่ย จะมีเงินไหลเข้า จะได้ความมั่งคั่งร่ำรวย ทั้ง9เหรียญ ทั้งราชินีเหรียญ ทั้งเด็กถือเหรียญ เส้นทางนี้จะนำพาคุณ ไปสู่การเงินที่มั่งคั่งและมั่นคงนะคะ ว่าง่ายๆเลย ถ้าเป็นเรื่องการเงิน ถ้าเป็นเรื่องความรัก เส้นทางนี้จะนำพาคุณไปเจอพลังงานของคนที่เขามีจิตใจที่ค่อนข้างหนักแน่นมั่นคง คนคนนี้อาจจะเป็นคู่คุณด้วยนะคะ ไพ่สองถ้วยออกมาตั้งแต่แรก แต่เหมือนคุณใช้เหตุและผล ขัดแย้งกับความรู้สึกของตัวเอง ขัดแย้งกับเซนส์ ความคิดของคุณอาจจะคิดนะคะ ใช้ความคิดนำทางว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้หรอก นะคะ ดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงบอกคุณว่า เซนส์คุณบอกว่าอย่างไรให้ไปตามนั้น ไม่ต้องเอาเหตุผลมานำว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรคนกองหนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรกับคนกองหนึ่ง Reflection การสะท้อนกลับ Mountain ภูเขา คุณรู้สึกว่าเส้นทางนี้มันไม่ง่ายเลย เหมือนคุณต้องไปปีนเขา แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณว่า ทำใจให้เหมือนภูเขา ทำใจให้เหมือนหินผา ที่ไม่ว่าอะไรจะมาขัดแย้งต่อต้านคุณ สิ่งนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรภูผาและภูเขาได้ นี่คือสารที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารกับคนกองที่หนึ่ง หากพลังงานนี้เป็นพลังงานคุณ คุณจะเข้าใจที่ครูบุญสื่อสารไปนะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สอง กองไพ่นี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไร ขอเช็คคนกองสองก่อนนะคะ ขอเช็คคนกองสองก่อนค่ะ ขอเช็คตัวตนชาวกองที่สอง พลังงานเป็นอย่างไรในช่วงนี้คนกองสอง ขอพลังงานชาวกองสองนะคะ ไพ่สองถ้วยออกมาเหมือนคนกองหนึ่งเลย ราชินีเหรียญ ตัวตนคุณในตอนนี้เป็นคนที่พลังงานหนักแน่นมั่นคงมากๆ พลังงานของชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน พลังงานน้ำมีนกรกฎพฤศจิก คนกองสองเป็นกลุ่มคนที่มีความรักนะคะ แล้วก็ค่อนข้างหนักแน่นมั่นคงกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากๆ ราชินีดาบเป็นคนมีเหตุมีผล เป็นคนชัดเจน เป็นคนตรงไปตรงมา พลังงานชาวราศีกันที่เด่นนะคะ แล้วก็โกกุมตุลมิถุน พลังงานเด่นว่าคุณกำลังใช้ความคิดสติปัญญาเหตุผลตรรกะเซนส์สัญชาตญาณทุกอย่างนะคะ ทบทวนในสิ่งนี้ที่คุณกำลังจะตัดสินใจ โดยเฉพาะการ take action ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ พลังงานคล้ายๆคนกองหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นพลังงานกลุ่มเดียวกัน คุณกำลังใช้สติปัญญาไตร่ตรองเส้นทางนี้อยู่ ที่คุณเดินหรือกำลังจะเดิน กำลังใช้เซนส์สติปัญญาเหตุผลตรรกะ ในการทบทวนพิจารณานะคะ ในการที่คุณจะเดินไปในเส้นทางนี้ นี่คือตัวตนของพวกคุณนะคะ พลังงานของพวกคุณ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไร น่าจะเป็นพลังงานเดียวกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรกับคนกองสอง การเริ่มต้นใหม่ เนี่ยไพ่ใบเดียวกันเลยนะคะ น่าจะเป็นพลังงานเดียวกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฟังได้ทั้ง 1 และ 2 เลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเริ่มต้นใหม่กับชีวิตได้แล้วนะคะ ไพ่10ดาบคือคนที่ผ่านอะไรมาเยอะนะคะ เจ็บปวดเสียใจจมอยู่กับอดีต หมดเวลาของการจมปักอยู่กับอดีตแล้วนะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณ ถึงเวลาแล้วที่ชีวิตคุณมันต้อง take action ไปข้างหน้า ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเดินไปข้างหน้า โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และการทำงานนะคะสามไม้คือการหยุดพักหยุดนิ่งรอคอย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงมาบอกคุณว่าหากคุณรอคอยสัญญาณใดๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณว่านี่แหละคือสัญญาณนะคะ ที่บอกผ่านครูบุญนะคะ ว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องไป ทำอะไรสักอย่างแหละที่คุณรักคุณชอบนะคะ คุณ ตัดสินใจแล้วนะคะไพ่หนึ่งไม้นี้ เพียงแต่คุณขาดการ take action นั่นเอง Temperance ราชินีถ้วยกับราชาถ้วยออกมาด้วยกันนะคะไพ่คู่ ครูบุญไม่แยกนะว่าคุณเป็นหญิงหรือชาย random นี้นะคะ ไม่ใช่ random สิ <laughs> ไพ่ The Sun พลังงานเดียวกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณว่า จะตัดสินใจอะไร จะเดินเส้นทางไหน ใช้เซนส์สัญชาตญาณง่ายๆเลยนะคะ พวกคุณมีเซนส์อยู่แล้ว มีลางสังหรณ์อยู่แล้ว มี intuition ในตัวเองอยู่แล้ว คุณรู้ว่าเส้นทางนี้มันใช่หรือไม่ใช่ของคุณ คุณรู้ดีเพียงแต่คุณไม่มั่นใจ เพราะว่า คุณใช้เหตุผลใช้ตรรกะนำทางชีวิต และคุณก็ค่อนข้างระแวงไม่มั่นใจ และบางคนนะคะไม่เปิดเผยความรู้สึกที่ตรงไปตรงมา รู้สึกอีกอย่างแสดงออกอีกอย่าง รู้สึกอีกอย่างพูดอีกอย่าง ปากกับใจไม่ตรงกัน ความรู้สึกกับการกระทำก็ไม่ตรงกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณว่า 1 เส้นทางนี้คุณจะต้อง ใช้ความรู้สึก ไปในทิศทางเดียวกับการกระทำหรือ การกระทำให้ตรงกับความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ หมดเวลาที่คุณจะต้องใส่หน้ากากแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะต้องถอดหน้ากาก นี้ออกสักทีนะคะ เพราะหน้ากากนี้นะคะ ดูจากหน้ากากไพ่ครูบุญนะคะ หน้ากากมันไม่ได้สวยงามเลยนะคะ หน้ากากมันดูน่ากลัวด้วยซ้ำ แต่โฉมหน้าคุณที่แท้จริงเนี่ย มันดูสวยงามมากกว่า ดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณว่า หมดเวลาที่คุณจะต้องมานั่งเก็บความรู้สึกทุกเรื่อง รู้สึกอย่างไรก็แสดงออกตรงกันข้าม รู้สึกอย่างไรก็พยายามฝืนตัวเองไม่ให้รู้สึก The Sun เมื่อไหร่ที่คุณทำตามหัวใจ เชื่อเซนส์สัญชาตญาณของตัวเอง The Sun จะเกิดขึ้น The Sun คือความสุขในชีวิต ความเจริญรุ่งเรืองทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม หกไม้ก็คือชัยชนะ แต่ชัยชนะนี้ไม่ได้มาเพราะว่าแค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุณ ชัยชนะนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย ชัยชนะนี้เกิดขึ้นจากการที่คุณเนี่ยต่อสู้กับปัญหาอุปสรรค เหมือนอัศวินที่ไปออกรบ ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดนะคะ แล้วสุดท้ายเขาได้ถ้วยรางวัลมา ไม่ได้ได้ถ้วยรางวัลมาเพราะมีใครคอยช่วยเหลือหรือใครหนุนหลัง แต่ได้ชัยชนะมาเพราะความสามารถของตัวเอง ทุกเรื่องเลยนะคะครูบุญไม่เจาะจงนะคะ ถ้าเป็นพลังงานพวกคุณเนี่ย คุณจะพอเข้าใจในสิ่งที่ครูบุญสื่อนะคะ ท่านใดมารับชมแล้วนะคะ ได้รับอะไรดีๆไปก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปค่ะ